วันนี้กลับมาช่องเพลินจัง channel ทุกคนเย้
ไหนลูกวันนี้
วันนี้เรามาคาเฟ่อาหยงนะคะ
ที่ไหนที่ไหน
ที่อะไรอะ
ภูทับเบิก
ภูทับเบิกนะคะ
อากาศดีไหม
ขึ้นเขามาไกลมาก นี่อยู่กับน้องๆด้วย
น้องๆเหรอ
มีคนซุ่มยิง
อ้าว
มีคนซุ่มยิงจากระยะไกล
นี่กาแฟหลงนี่ไง มาแล้วไงมาแล้วเนี่ย พรุ่งนี้
เร็วพาพี่ไปทัวร์หน่อยสิ พาพี่ไปทัวร์หน่อย โอ้เนี่ยค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่เราขึ้นมา
ไอ้น้อยที่ว่าอยู่ประเทศลาวไอ้ที่ร้องเพลงมันดังๆเลย เข้ามา เข้ามาออกรายการ
คนตรงนี้เป็นจุดชมวิวสวยมาก
ไปดูไปดู
มีข้างล่างด้วยทุกคน
อันนี้เป็นที่พักลูกเป็นบ้านสามเหลี่ยมบ้านกระโจมนะ ไปดูตรงนู้นเนี่ยลงมานี่ตรงนู้นตรงนู้น
นะคะจุดชมวิว
นี่ตรงนู้นนี่มาดูตรงนู้น
ไปดูตรงนู้นกันดีกว่า
เอาลงมา โอ้โห
นี่อาหยง
ต้องตอนเช้าลูก
มาเฮ้ยทุกคนมีลงไปดูข้างล่างด้วย
เอาไปดิ ไงเพื่อนที่พักเราอยู่ข้างบนนู้น
เอา
นู่นที่พักอยู่ตรงนู้น
ไปไปบ้าง
ไม่ไกล6 โลลูก
เออ
นี่ไง
รถผ่านไกล
ให้พ่อถ่ายรูปให้ปะ ไงบ้าง
สวยมาก
วิวสวยไหม
ขอแคปรูปเก็บไว้ดีกว่า
เอ้ยถ่ายตัวเองก็ถ่ายได้เหรอไม่ <laughs> อันนี้กี่โมงบ่าย 4
บ่ายสี่ทุกคน
นี่คืออากาศบ่าย 4 โมงเย็นครับ
อยากรู้อะแล้วนั่นคือทางที่เราเพิ่งขึ้นมา
ใช่โหดมาก
คดเคี้ยวแบบโอ้โห
111 โค้ง
ก่อนน้อง
เห็นเจ้าของร้านบอกว่าตอนเช้าหมอกลงจัดมาก นั่นน่ะหมอกมันเข้ามาที่พักแล้วลูก
โอ้
เราหนูข้างบน
โหสวยมากเลยอะ
ว่าไงมาแล้ว
นี่นะคะทุกคนเป็นอะไรอะ
โกโก้ค่ะ
โกโก้เย็นเหรอ เราชิมกันดีกว่าทุกคน
น้องใหม่ก็ <laughs> โอ้ขอแอลกอฮอล์หน่อยครับ
หนึ่งครั้งพออ่ะ
โอ้โหอนามัยมาก
มือ
เด็กอย่างเยอะเลยบอกแค่นี้
เด็กพี่เด็กเป็นมิตรกับคนมากทุกคน เนี่ยคนเราจะมาชิมกัน
โอ้โหอากาศดีเย็นลมเย็นเว้ย
ร้านอาหยง
ดื่มเลยครับอร่อยไหมบอกพ่อด้วย
โอ้ยมัน เจ็บนะลูกน่ากิน มี
แม่เรากันเลย
โฟมด้วยมีโฟมหรือมาชิมเลยดีกว่า
จัดมาลูก โอ้โห
จะเลย
อร่อยดิ
เนาะ
โกโก้
เนาะ
เอามาอีกแล้วเจ้าเอ๋ยังไงลูก
พี่เพลินทำท่าสูตรอร่อยอร่อยสิ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนมีคนมาด้วยเหรอเขาขอแอลกอฮอล์หน่อย ขอแอลกอฮอล์หน่อยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น โอเค
โอเคทุกคนเพื่อนก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเพลินจัง channel ทุกคนวันนี้เพื่อนขอลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
จัดเลย ดูดิ ผมอยู่ตรง บนด่านฟ้านะครับ ด่านฟ้าที่พักนะ คือหมอกลงจัดแบบว่า ไม่เห็นอะไรเลยครับเป็นหมอกลอยแบบไปเยอะมากอะ วันนี้เมื่อคืนลมแรงนะครับลมแรงสุดๆนะครับเป็น อู้มาแล้ว โอ้ ข้างหน้าที่เห็นก็คือ วัดป่าภูทับเบิกนะครับ ถูเมฆนะฮะเมฆหมอกนะ คือเยอะมากนะครับ